โอ้ ใส่เสื้อผ้าให้น้องเร็ว อ่ะแต่งตัวให้น้อง แต่งตัวให้น้องเร็ว เอาเสื้อมาใส่ให้น้อง เอาเสื้อมาใส่ให้น้องเร็ว คุณหมอทำอะไรคะคุณหมอ คุณหมอจะตรวจคนไข้เหรอคะ คุณหมอต้องเอาอันนี้ค่ะ อันนี้ คุณหมอต้องเล่นอันนี้ค่ะ คุณหมอต้องตรวจอันนี้นะคะ คุณหมอต้องใช้อันนี้ค่ะ ใช้ที่ตรวจนะคะ ตรวจน้องค่ะ อ้าวตรวจ ไม่ตรวจเหรอ ตรวจน้องเร็วตรวจน้อง ฟังเสียงหัวใจน้อง น้องเป็นไรถามน้องสิเอเอเอน้องอะลูก เอเอน้องเอเอ จะพาน้องไปไหนคะ พาน้องไปไหนคะ ใส่เสื้อให้น้องก่อนนะคะ ใส่เสื้อให้น้องก่อน ใส่เป็นไหม เอายามาให้น้องกิน เอายามาให้น้องกินเลย น้องไม่สบายแล้ว เอายาให้น้องกินอ่ะ เอายาให้น้องกินน้องไม่สบาย เอายาให้น้องกินแล้ว เอายาให้น้องกิน เออเหอะเก่งจังเลยค่ะยิ้มหวานให้กล้องหน่อยค่ะ ยิ้มสวยให้กล้องก่อนเร็ว ชาจ๋า อ่ะป้อนยาน้องนะ น้องกินยาเร็ว ว้าน้องกินยาเลยอ้ำอ้ำอ้ำ